คำเตือน วีดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตาม นะจ๊ะ นะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับเฮียเป็ดช่องแตกย้าบกันอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่ค่าย PG นะฮะกับเกมฮะน้ำเต้าปูปลานะท่านผู้ชมนะฮะของค่าย PG ไปกดเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ไปอันนี้ก็เป็นเกมใหม่หนึ่งเกมนะครับผมนะ มาฮะเผื่อใครยังไม่ทราบนะเดี๋ยวมาดูตารางการจ่ายเกมนี้กันก่อนนะฮะสัญลักษณ์ตัวนี้นะฮะ ที่เป็นถ้วยเปิดนะมันจะเป็น free spin นะฮะแล้วก็ลูกเต๋า กุ้งหอยปูปลานะฮะจะเป็น Y บวกตัวจ่ายด้วย นะฮะรองมาเป็นไก่ปู อันนี้อะไรวะเนี่ยเหลือน อันน้ำเต้ากุ้งปลานะครับผมนะ ตัวอักษรก็เป็นตัวถูกนะครับผมนะแล้วเกมนี้มีตัวคูณด้วยนะครับผมฟรีเกม ใช้3ตัว ไปเล่นกันดีกว่าท่านผู้ชม เกมนี้ไม่มีซื้อนะ เดี๋ยวมีทุนที่ 42K ท่านผู้ชมนะเดี๋ยวไปปั่น เริ่มที่ bet 10 บาทกันก่อนนะขอ test ก่อนขอ test bet ก่อนนะท่านผู้ชมนะอย่าว่ากันนะฮะผมนะขอ test bet 10 บาทก่อนนะมีหมื่นขอ test bet ก่อนดูก่อนนะฮะดูเชิงก่อน อย่าบอกนะดูเชิงก่อนแล้วมึงเข้าโอเค เกมนี้ก็เป็นเกมที่จ่ายซ้ายไปก่อนนะท่านผู้ชมนะ ขอ test bet ก่อนนะฮะเดี๋ยวขึ้น bet ต่อไปขึ้น bet เอ้ยผมว่ามันมาดีนะ ผมว่ามันมาดีเดี๋ยวผมขึ้น bet ก่อน ไปที่50เลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไต่ไปที่100นะผู้ชม ไป30หมุน bet 50 30หมุนเลย มาเกมใหม่ PG นี่ส่วนใหญ่มาช่วงหลังๆมานี่รู้สึกจะเป็นเกมที่จ่ายค่อนข้างดีหน่อยนะไม่เหมือนช่วงก่อนๆนู้นช่วงต้นปี แม่งเป็นเกมที่จ่ายไม่ค่อยดีเลยนะฮะมาแต่ละตัว นะหลังๆมานะฮะตั้งแต่แบบ เนี่ยตั้งแต่น้ำเต้าปูปลาแล้วก็พวกอะไรนะคล้ายๆ PUBG นะผู้ชม Battleground ก็ดีเหมือนกันนะเกมเนี้ย อ้าวอย่านิ่งอย่านิ่งดิอย่านิ่งดิลูกพี่ พี่ลูกพ่อเฮ้ย หนังเฉยชื่อหนังเฉย กุ้งแถวสองไม่เข้าอ่ะ ไก่ไปไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง พูดไปเรื่อยอ่ะ เอาระวายมาฟรีเกมต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ ฟรีเกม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 ไปไหนอะ เอ้ยเอแถวหนึ่งโอ้โหเอไม่ลงกุ้งไม่ลง เอ้ยเอแถวหนึ่งไป ปลามาดักหน้าเลยฮะ บอกให้ปลาหยุดไม่ยอมหยุดนะฮะ จะสื่ออะไรหรือเปล่านะเฮียเป็ดนะไม่สื่อนะไม่สื่อนะฮะ ไม่สื่ออะไรทั้งนั้นนะฮะ <laughs> เดี๋ยวบิน <laughs> โอเค มีแรงไหมโอเคไม่ได้ A เลยว่ะ J ปลาแถว1ไป K แถว3กุ้งแถว3น้ำเต้าลงแทรก ขนาดนี้ กุ้งมาปลาแถว1ปลาแถว1ไม่มานะฮะ พออยากให้ตัวไหนมันมามันก็จะมาแล้วท่านผู้ชมฮะไปเราก็ไปลุ้นกันเรื่อยๆฮะ เน้นเข้าฟรีเกมครับ แตกนอกไม่ค่อยเน้นแค่เกมเนี้ยเข้าฟรีเกมไปบันเทิงดี นะฮะมันจะเป็นแบบเล่นเหมือน Money Free Spin ท่านผู้ชมนะมีแค่3ไม้แล้วก็ ถ้าจ่ายก็จะเพิ่มรอบเพิ่มรอบไปเรื่อยๆนะฮะ ผมนี่ยังชอบเลยเกม เข้าเรียบร้อย bet 60ฟรีเกมมา แหมถ้าแตกก็จบไปเลยนะไม่แตกเราก็เลิกแค่นั้นแหละ โอ้โหจัดไปแล้วฮะแต่ต้องให้มันไหลไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะให้มันไหลคูณไปเยอะๆก่อนอ่ะ มันต้องไหลไปเรื่อยๆมันต้องไหลไปเรื่อยๆภายในไม้แรกเนี่ยขอไหลไปเรื่อยๆก่อน ไหลไปก่อนขอไปคูณ10กว่านู่นอย่าเพิ่งมาหยุด อย่าเพิ่งหยุดนะหยุดตีเลยนะหยุดตีเลยนะ หยุดก็ตีเลย น้ำโอ้โห เอาน้ำเต้าได้อยู่ปูแถว1ปลาแถว1โอเคได้ปลาแถวโอ้โหนี่ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วทีเนี้ย อ๋อนี่แหละนี่แหละมาที่9แล้วมาที่9แล้ว มาที่9แล้วท่านผู้ชมนี่แหละ2,000แล้วท่านผู้ชมโอ้โหจัดไปที่ดอกนี้ ไหลต่อไหมไหลต่อคูณ11มาวะมาวะโอ้โหผมบอกเลยมันยับแน่นอนครับยับแน่นอนวันนี้ยับแน่นอนครับกำไร1,000แล้ว มาไหนๆก็คูณ13แล้ว แต่ใจพลาดเลย คูณ14ไว้ ไม้หนึ่ง โอ้โหอีกไม้หนึ่งจ่ายก่อนจ่ายก่อนโอเคไม่จ่าย เลย ไป2,000จ่ายดีจ่ายก่อนจ่ายก่อนอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดจ่าย โอเค 3,951 บาทผมว่าก็พอแล้วดีกว่า ไหนๆเขาก็เข้าแล้วนะผู้ชม ปัดเศษเล่นไหม ปัดเศษเล่นทีนึง แหม่ ไม่ให้ไปว่ะ ขอปัดเศษกลมๆแล้วกันมา โอเคท่านผู้ชมก็ได้ไปอีก 2,000 นะครับผม ก็ไม่ถือว่าแย่นะผมก็กำไรนิดๆหน่อยๆเขาปั้นขึ้นปั้นขึ้นเอานะท่านผู้ชมนะปั้นขึ้นได้หน่อยก็แตกเปลี่ยนเกมกัน <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ สวัสดีจ้า
Make it clap.